เปลี่ยนเลยก็ได้ค่ะเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยจะได้แบบลงผิวอะไรได้ทีเดียวเลยไง
Opening นะคะ Opening จะเป็นภาพ
One ticket one vote นะครับ ขั้นตอนโหวตนะครับให้ผู้เข้าประกวดนะครับที่คุณชื่นชอบนะครับผ่านเข้าสู่ top 20 นะครับ โดยใช้บัตรรอบ preliminary ดังนี้นะครับ 1 นะครับผมนำ e-ticket นะครับมาสแกนนะครับที่จุดลงทะเบียนหน้างานเพื่อรับบัตรโหวตนะครับ
เดี๋ยวส่งรูปนี้ไปให้พวกเขาขอรูป ND อยู่เลย
อ๋อ นี่เลย
ว่าไทยแลนด์ด้วยนะ
แม่เล่นผ้าให้ดูเลยนะ เออ อย่างนั้น
อย่าให้เสียชื่อนางงามกับพี่ปุ้ย
อ๋อเคยเป็นเมื่อไหร่วะ
เออ อย่างนั้นค่ะแม่
แต่ว่าประมาณกลางๆ
กว้างๆหน่อยฮะ
ประมาณกลางๆ
อ่ะนับ
เอาเลย
โอ้จบอยู่เลยจบเลย
เอาแบบเมื่อกี้ใช่ไหมอ่ะ
โอ้ยโลด
อยู่ละอยู่เลยเลย
ก็ใส่เต็มไม่ต้องกลับ
อะไรอ่ะ3 3 2 action
ทุกคนเอาสีขาวกับกางเกงออกนะเฮ้ยกับสีแดงออก ใส่ one piece ทับ two piece เข้าไปเลยถอดเสื้อกับกระโปรงออกนะถอดเสื้อกับกระโปรงออกแล้วใส่เป็น one piece แทนถุงน่องต้องอยู่
เอาใหม่
ถุงน่องเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ one piece อยู่ใส่เข้าไปเลยใช่
ใส่สีดำทับไปเลย โอเคนะคะ ใส่สีดำทับไปเลย
เอาสีแดงออก
แล้วหมวกต้องใส่ไหม
หมวกต้องใส่จ้า
ผ้าพันคอใส่ไหม
ใส่จ้า ถอดแค่กระโปรงแดงกับเสื้อขาวออกแล้วใส่สีดำทับเลย เดี๋ยวพี่เตยไปเปลี่ยนให้เด็กดูหน่อยแบบไหน
ไม่กวางขึ้นเลยจ้ะ
กวางขึ้นเลย
ใต้หรือบน ใต้ บน ครับโพสหยุดแล้วโพส เหรียญเคยโยนใต้เวทีโยนไกลๆนะลูกเดี๋ยวมันคนขวางกันหมดเลยเมื่อกี้เหรียญเห็นซื้อที่กันอยู่อ่ะ โยนไกลๆคือมีการโยนเหรียญกันเกิดขึ้นใต้เวทีแล้วก็อยากให้โยนเข้าไปไกลๆอ่ะเพราะว่ามัน เงินเหยียบเงินกันเต็มหมดเลยอ่ะ
แต่บางคนเป็นแบงค์ไง
อะไรกันเหรอ
บางคนซื้อที่กันแล้วเหรียญเต็มพื้นหมดเลย
ว่าเก็บไม่ไหวไม่ไหว
ที่สุดเลยหลังเวทีไม่อยู่เลย เอาแล้วพวงมาลัยเสี่ยงทายกันแล้วค่ะ มูเตลูหนึ่ง
เอาคนเดียวครับ หรือเก่าไป
ที่เมลเก่าส่งไปที่เมลเก่า
ไปรับบัตรเข้างานที่ไหน
อันนี้สแกนแล้วเดี๋ยวเราโชว์คิว
สองใบ
ปกติขาย 599 บาท เพราะผมมานั่งขายแล้วก็
เดียวไหม ไม่เคยเห็นฉันชุดนี้แบบนี้ดิ ปืนปะ อะไรกับตรงถ้าผมบอกไม่ได้ไม่ได้ต้องฟาร่าเท่านั้นชุดว่ายน้ำ
แม่ขอยา
แม่เราเข้าไปรายงานตัวก่อน
40 ค่ะ
เต้น
สบายสบายเพราะว่าเราเข้า 20 แล้ว เราจะ enjoy moment ทุกสิ่งทุกอย่างในเวที Miss Universe นี้เพราะว่ามันคือ โอกาสที่หาไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็การที่เรามายืนอยู่บนเวทีนี้นี่รู้สึกว่ามันมีความสุขมาก ตอนนี้คือไม่เครียดไม่กดดันเลยใดๆทั้งสิ้น enjoy moment สุดๆเลย ยาเพราะว่าเรามี Golden Tiara
ตอนนี้ขาดอีกสองคนสุดท้าย
ถ่ายบรรยากาศ มันเจ็บ มันเจ็บ ต้องเอ็นอย่างนี้ก่อนไง มันเจ็บ
มีรูปใน episode บ้าง
Twin twin ต่างหูเรา twin กัน ถ้าเธอวง ฉันก็วง
ก็วงค่ะ
ถูกถูกถูก
วงใหญ่กว่าด้วย
Joy มาก So excited. I'm so excited for today. Preliminary competition MUT 2024. Yay!
ที่หนึ่งของจังหวัดที่หนึ่งของคนที่ตัวเองรัก เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่นะลูก ใส่ให้เต็มที่ เมื่อกี้แม่ดูโชว์ เรายังไม่เต็มที่ ตอนนี้เราถูกแก้ปัญหาละนมไม่หลุดแน่นอน แม่ดูออกว่าพวกเราจะกังวล ลูกค้าโชว์นี้ ไม่ได้เฉพาะประเทศไทย MU ใหญ่ได้ฉายไปทั่วโลกด้วย เพราะเราลิงก์กับ YouTube ของ Miss Universe ใหญ่ แม่ขอให้ลูกๆนะตั้งสติ ทำให้เต็มที่ลูก และนี่คือสิ่งที่ประกาศคุณค่าของพวกเราทุกคน พวกเราทุกคนเป็นผู้หญิงที่แม่งมีคุณค่าสูงส่งมากสำหรับแม่และสำหรับหลาย ๆ คนที่รักเรา ขอให้ทำให้เต็มที่นะลูกนะ เราได้มายืนบนเวทีที่มันยิ่งใหญ่ เวทีที่ใครแม่งยอมสยบหมด เวทีที่แม่งสุดๆ แล้วแม่ลงทุนเวทีเนี้ยเป็นสิบสิบล้านเพื่อใครเพื่อพวกเรา ขอให้ทุกคนเคลียร์เรื่องอื่นออกจากสมองทำให้เต็มที่วันนี้โซโซ เก่งมากเก่งมาก ส่งพลังของเราออกมา แม่เนี่ยแม่เห็นพวกเราเนี่ยขนลุกมาวันนี้ วันนั้น น้ำตาจะไหล
ใส่ใจอะไร ไม่เป็นไร ห้ามร้องไห้ค่ะ
อยากได้วิญญาณ
มึงก็
Oh, I'm so excited to be here, to cheer on all the girls, and it's my first ever MUT.
เขาถ่ายวิดีโอเขาก็ต้องถ่ายส้นสูง
ให้มันมีจริต
Welcome on board TPN Global. Welcome on board TPN Global. Welcome.
สายการบินนกออก Welcome
Welcome.
คือ
สู้ๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ
Boost energy boost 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 boost
Boost boost boost boost.
ไปแล้วค่ะ
It's me แอนโทเนียป่าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง สั่งที่หนูชอบ
นอกจากจะผลงานให้โดดเด่นให้มัดใจคณะกรรมการทุกคนแล้ว ต้องให้มัดใจคุณผู้ชมที่ชมสดที่ MCC Hall The Hall
มาแล้วมาแล้ว
2024 ตื่นเต้นจริง ๆ นะครับ แต่จะบอกว่าวันนี้อาริราสมิธ ตรา MUT หน้า MUT 24 นัชยารินีจันฉาย
ปวดท้องอ่ะ
อะไรคะ
ปวดท้องค่ะปวดท้องแบบเดี๋ยว ไม่ใช่คือตื่นเต้นจนแบบปวดท้องใช่มันมวนท้องมัน
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
จะบอกว่าหล่อหรือจะบอกว่าสวยดีคะ
เข้าประกวด เข้าประกวดครับ เข้าประกวดครับ
มีลูกเรือขึ้นเรือได้แล้วนะคะ แล้วอะไรน่ะ เสร็จแล้วมาลูก
19 ค่ะ 19
นิดหน่อยค่ะ สวยมาก ใครทำสายสะพายสายสะพายสวยจังเลย
สวยมากค่ะ
เมื่อวานเหรอ
นี่สายสะพายสวยจังเลย นี่ ได้ซีนแล้ว
ว้าย
สวยมาก
สวยมาก
ได้ by MBK เจตุ้มปากแดง ดรแอนดี้อาหารไทย SPN Apartment
เย็บมือนะคะคุณแม่
เธอเดินไม่สะดุดเลยเธอเดินแบบชิลมาก เพราะว่ามันผ่านเพราะว่า
เวอร์มากซึ่งขึ้นมาเลย
เดี๋ยว แอปใส่ต้มหู แอปใส่ต้มหู
แอปไปก่อน
มันไป
ถือแป้งแต่งหน้าอยู่นะ
อุบลเป็นกลุ่มสองค่ะ
ไหวไหมพี่ไหวไหมพี่
สู้ตายครับผม รอดูเลยครับ
รอดูเลยครับ
10 คนต้องมี
เลยจริงเหรอผสมสีเลย จริงเหรอ
ความนิ่งให้มันเข้าดู
ไม่จริงใช่ไหมไม่ดู
นะคะ
ถ้าไม่ติดก็สบายใจ
ใหม่ไทยห้ามเป็นลมเด็ดขาด แตกคาตัวแล้วกูจะ
สักพักปุ๊บไม่ต้องหนาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่แค่แบบผิวสีเฉย
เจ็บตอนนี้ เจ็บนิดๆตึงอยู่ไหม
เปลี่ยนชุดได้แล้วนะคะขออภัย
มันเห็นป่ะว่าเป็นก้อน
ก้อนอยู่
พี่ทำอะไรกับลูกเนี่ย
เป็นก้อนอยู่ มันเป็นก้อนอยู่
แล้วพี่เลี้ยงหนูบอกว่าอะไรรู้ปะมันไม่เห็นหรอกว่ะไม่เห็นหรอกไม่เห็นไม่มีใครเห็นว่าเป็นก้อนนะ
จาก PR สู่พิธีกรสาว
มาช่วยอ่านคำอธิบายชุดประจำชาติค่ะ ใช่ของกับพี่นิว ใช่
ปรับ rate card ด้วยนะคะ
อุ้ยแรงมาก
Contact for work
ได้เลยได้เลย ติดต่อผ่าน
อ่ะแล้วไหนไหนเราสักหนึ่งจังหวัดสิ
เป็นนี่ละกัน สมุทรสาคร MUT 23 ชุดวิถีถิ่นวิถีไทย แรงบันดาลใจจากประเทศไทยเป็นแหล่งทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ประมาณนี้
เลยเวอร์มาก
อันนี้คือ
จังหวัดชลบุรี
อ๋อภาษาฉะเชิงเทราโอเค
ดีไม้ลูกปัดไม้ทุกอย่าง
เปลี่ยนจากผ้าถุงเป็นโจง
เป็นโจงกระเบน
ทุกอย่าง
เพราะว่า
แล้วทำลูกปัด
แล้วทำลูกปัดไม้หมด
รักสุดทำมากขึ้นนะ
โลสีเป็นสีไม้
อ่ะปัดซีดเยี่ยมโอเคเรียบร้อยดี
นี่ดีจังเลยอ่ะ
present ดีๆนะลูก
มาได้แล้วนะคะส่งน้อง
เป็น
หนังฉลุ
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้เป็นอะคริลิกนะ
ใช่หัวเป็นอะคริลิก
โอ้อ่ะเรียบร้อย
ใช่อันนี้คือ
นครนายก
นครนายก
นี่เอาเครื่องน้องเดี่ยวมาเลยเนี่ยเครื่องน้องเดี่ยว
ใช่ใช่สวย
สวย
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 เดินได้ไหมน้องเดินได้อยู่หรอ
น้อง
มันจะพลิกไหม
หัดน้องเดินยังตีมนกว้าง
ตีวงกว้างเอา
ได้อยู่
อะไรตีวงกว้างตีวงกว้าง
กว้าง
ตีวงกว้าง
ตีกว้างไม่ได้
กว้างกว่านี้
หมดยังคะมาตัดเอาหนังถ้าถึงญี่ปุ่นมาตัด
ผ้าแล้วใส่พอยกแขนให้พี่ทีหนึ่งข้าง
โอเค present ดีๆแต่ระวังนะระวัง
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวคุณ
ผลตาใจใส่ก่อนเลยยักษ์สี
เป็นยักษ์อะไร
I love พัดอ่ะ ขอเอฟต่อ
อันนี้หลุดเหรอ
นะยังไม่ทันขึ้นเลยหนู
เป็นอย่างเงี้ย
มันห้อย มันห้อย
อีกข้างหนึ่งเป็นอย่างเงี้ย
ขอนั่งลงฉันลงมาตัก
ไปนั่ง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 
มานั่งเลยค่ะลูก ถ้าเธอนั่งได้
เป็นคนหัวสูง
คนหัวสูง
คือแบบ
ดูก่อน
ไม่รู้อีกแล้ว ไม่รู้กว่าเดิมอีก
แปะทองแปะอะไรอยู่ สีสวยอ่ะ
MUT 13 11คะแนนค่ะ MUT 14ค่ะ
ใจมาก
19
14 MUT 14 19คะแนนค่ะนะคะ
บ้างขึ้นมา
เป็นก้อนอิฐนะคะ สีอิฐปราสาทหินเขาพนมรุ้ง Yes อันนี้ก็เป็นสี plain นะคะเป็น plain นะคะ plain ที่ปราสาท นี่ปราสาท
detail detail ใจ
ไม่ได้มาอุตสาวาปึ้ง
ขึ้นมาเลย
หนักนะ อันนี้น่ารักมาก เห็นยัง
เดินเบาๆนะลูกนะ
ถ้าตกแตกมาเพื่อนขาเจ็บนะ
โอ้ย
ASMR
ASMR
เพียงวิปปึ้งทำสัตว์เปื้อเอ้ยหนาว Yes เบลล่าอยู่ไหมเบลล่า
นี่คือ นาทาเลียที่จะ พร้อมที่จะเลือกผู้ชาย
ปึ้ง ปึ้ง เร็ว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 เวอร์สูงแบบ20 21 22แล้ว
เป็นคนหัวสูงเป็นคนหนึ่ง
เร็วเร็วเร็วมีเกล็ดพญานาคด้วยนะคะ20ย่าง
โอ้นี่เลย เบลล่ามาเบลล่าไปก่อนเบลล่าไปก่อน
เดี๋ยวมันไม่ทันเดี๋ยวโดนด่า
อันนี้ กระจกไปแล้ว
ได้
จบแล้ว
110
พี่แหม่มนั่งตรงนี้
260 260 270
270
280
280 130
300 334
334ใบเสียงนานมากอย่ายุ่งกับแม่ปุ้ยของแม่
แล้วค่ะ
MUT 22
72คะแนน22 36คะแนน
ต่อไป
แล้วค่ะ
ที่23ค่ะ
มันก็ดีแต่มันยังไม่ ขอนแก่นเป็น ทำให้มุกในสมัยใหม่
20%ป่ะ ก็มันเอาโอเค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 จบโอเคเราเข้าใจได้
แต่ตอนนี้คือทั้ง10มันดู balance
ดู balance ดูครบแล้วก็มีเรื่องวรรณกรรมวรรณคดีมีเรื่อง ไทยพระราชนิยมมีเรื่องวัฒนธรรมประเพณี
เครื่องจักสาน
เครื่องจักสาน
ไม่
เพียบเลย
วาไรตี้ที่ดี
มันครบหมดละ
ไม่อยากไปไม่อยากไป
เดี๋ยวนับร่วมดิ
แม่แม่แม่เทแม่เททำไม
ว่าผลจะเคลื่อนเพราะแม่นี่แหละ
แม่
ไม่ใครหรอก
มีเบอร์มีไม่มีทางเคลื่อนเพราะว่า
เคลื่อนเพราะแม่ปุ้ยนี่แหละ
เข้ม
แค่
อย่าเล่นกับระบบ อย่าเล่นกับระบบ
40
ไปพร้อมกัน
50 60 70 390 400 560 570 580 และ 590
ไม่มีเศษเลยเหรอ ไม่มีเศษนะ คำ
อันดับที่ 3 นะครับ ได้คะแนนไป 213 คะแนน ได้แก่ MUT 33 นะฮะมหา สกลนครนะครับผมนะครับ อันดับที่ 2 นะฮะ ได้คะแนนไป 334 คะแนน MUT 17 ภูเก็ตครับผม อันดับที่ 1 นะครับ คะแนนสูงที่สุดในค่ำคืนนี้ 590 คะแนน MUT 40 กรุงเทพมหานครครับ
โอเค และทั้งหมดนะคะ เป็นคะแนนดิบจากคุณผู้ชมที่ได้กรุณาซื้อบัตรเข้ามาชม และเรามีหาบัตรแจกให้เพื่อจะทำการโหวตเพราะฉะนั้นผู้ที่จะเข้าไปยืน top 20 fast track เลยก็คือ
กรุงเทพมหานคร MUT 40 ครับผม โอ้แสดงความยินดี
อย่างแรกเลย congratulations นะคะ ขอบคุณค่ะ พูดอะไรหน่อยกับคะแนนที่ล้นหลามขนาดนี้ ก็ดีใจค่ะที่ทุกคนรักเราเยอะขนาดนี้ ขอบคุณค่ะ ทำดีต่อไป
ทำดีแล้วทำดีต่อไป ดีเรื่อย
ไหนๆก็รอแล้วถ่ายไปเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องถ่ายแล้ว ลองไม่เอาก่อน
เราเปลี่ยนนะ
เล่นตัวก่อน
ตัวหนึ่งในต้นเทียนอ่ะ ไม่ได้สื่อ
นครศรีอยุธยา
ที่สะท้อนปัญญาความคิดและสร้างสรรค์ ชาวนาผู้สร้างสรรค์ความอุดมสุขสกลนครนครแห่งหัตถศิลป์สีครามธรรมชาติสมกับ
จังหวัดอุดรธานี
ดีครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับชุดประจำชาติ 40 จังหวัด 40 ชุด
พลาดนะครับทุกท่านสามารถซื้อบัตรในรอบ Final Competition ได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน TPN Global
เอามาขออันนั้นน้องหน่อย
มาเยี่ยมไหมทำเยี่ยมให้มามากัน
เยี่ยมเยี่ยม
มาเยี่ยมไหมมาเยี่ยมเหรอ มาเยี่ยมไหม
ชนหมัดกันมาหน่อยชนหมัดหน่อย ชนหมัดกัน นี่ไง
อีกทีข้างนี้ด้วย
อันนี้
อันนี้ ยิ้มหวานด้วย
ทุกหลังจากจบการประกวด ทุกรอบนะคะ ดิฉันจะมีความในใจบอกกับทุกคนนะคะ ขอวอคืนด้วยนะคะ มันสำคัญกับชีวิตมากเลยค่ะ ขอวอด้วยนะคะ
ใครไม่ไหวก็ดองไปเลย
ดองไปเลยพรุ่งนี้ก็น่าสวยไปเลย
ถามแม่ก่อนว่าแม่ดองไหม
ได้วันไหนคะ
ได้วันไหนทำไมจะไปทำอะไร
จะไปกินข้าวกินข้าวใช่
กี่หมื่นเนี่ย
นาตาเลียจะเอาไปเลี้ยง KFC หนูค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานยูช่วยไอออกจากห้องน้ำ
ช่วยออกจากห้องน้ำตำนานสร้างใหม่
เกิดขึ้นแล้ว
ใช่แล้วอีกอันนึงแล้วอีกอันนึงเท่าไหร่
อีกอันหนึ่งอีกอัน 20,000 เป็น 30,000
วาย mathematics มาแล้วหนึ่ง Thank you
เดินไปถามแม่แม่ค่ะ
นิสัยเสีย คนมันหิวมาก
โอ้โห
ไม่ได้ทำไม่ได้กิน
เบื้องหลังนางงาม
อันนี้เป็นนางงอม
ดู
ไม่เป็นไรหรอกเพราะเบื้องหลังแบบเราน่ารักน่ารักอ่ะ
น่ารักน่ารัก
กินไหม
ใครวิ่งออกไปแล้วค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
อันนี้คือเดินมามองกล้องเฉยๆ
แทรกได้ค่ะทราบไปแล้วครับ
ตอนที่เขาประกาศว่าเข้าท็อป3แบบน้ำตาไหล แล้วตอนที่เขาตอบเสร็จตอบเรื่องโครงการแบบ